สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราพามาชมศักดิ์พัฒนานะฮะ ชื่อนี่ สุดจัดครับ เดี๋ยวไวเกียร์ดี เครื่องนี้เดินเรียบมากเลย เออวนได้ไวมากเลย รถใหญ่มัน แบบจะดึงถอยก็เดินหน้านะครับเวลากลับรถเนี่ยจะกลับง่ายนะ ถ้าคูโบต้าเป็นกำแบบข้างหนึ่งแล้วเลี้ยวข้างหนึ่งเนี่ย เนี่ยมันจะหมุน หมุนข้างได้ครับ เวลาเลี้ยวจะคล่องตัวดูครับ ไปกลับไปกลับนะครับ สไตล์รถภาคกลางครับเวลาจะเกี่ยวอย่างเงี้ยเลย มันก็จะจะไวไวขึ้นครับเวลาเลี้ยวนะ การเลี้ยวคล่องตัวมากดูครับ แต่ดูใกล้ๆรถอาจจะไม่เร็วนะแต่ดูไกลนี่เร็วมากเลย ฟางออกดีมากเลย ฮะ โอนไล่แบบ หน่วย เออดัน โคตรจวดอ่ะ แม่เสียดายไม่ได้อยู่ข้างนู้นครับ ดูตอนเลี้ยวนะ เนี่ย อีกข้างจะหมุนนะหมุนไปหน้าอีกข้างจะถอยหลังนะ ขับรถได้เร็ว อากาศเหมือนฝนจะตกนะเมื่อกี้แต่ไม่ตกแล้ว โอ้ยจะคันแล้วนะ ใส่ชุดมาไม่พร้อมเลย มันไม่เหมือนรถเล็กนะรถเล็กไม่ไม่ค่อยมีฝุ่นนะนี่รถใหญ่มันฝุ่นเยอะ แต่อยู่ใต้ลมด้วยนะไม่เหลือ พุทคอนี่เงียบกริบเลย ปากนี่เงียบกริบเลย ก็ อีกรอบหนึ่งครับ เจอนาพอดีเลยครับพอวิ่งพอดีนะ ไม่มีน้ำไม่มี ก็แฉะพอดีครับไม่แข็งเกินไปนะ ดูฝุ่นเต็มเลย หนึ่งนาในแป๊บเดียวเอง ขึ้นไปนาต่อไปแล้ว จริงๆแล้วเราต้องไปอยู่ทางโน้นนะ ลมมาทางนี้เลย เออ ดันอย่างเดียวเลยดู เกียวจะไม่เลี้ยวนะครับดูเอาไว้ข้างก่อนนะ พี่เอาเกี่ยวคนมันเลย แต่เสียงรถอย่างนี้นะเสียงท่อนี่ลั่นๆอย่างนี้ เนี่ยมันลอยมาทางนี้แล้วฝุ่น ไอ้ดอนครับชัดเจนซับ <laughs> แกจะวิ่งตามรถเลยนะ แต่ผมจะไม่ได้วิ่งไง กล้องไม่ได้ดีก็เหมือนเขานะ วิ่งมากไม่ได้สั่น คันนานี่ไม่ต้องขุดเลยนะ
ฟางสวยมากฟาง
ขึ้นได้ ฮะ
ฟางสวยมาก
ฟางสวยมากเลยรถอัดฟางนี่ยิ้มเลยนะ เยอะ จ้า ถ้ามาอัดฟางแถวนี้นี่ยิ้มเลย โคตรเจ๋งอ่ะ เออเร็วมากเลย เอาเดี๋ยวดู ฝุ่นนะครับตรงนี้ โอ้ ไฟต้องอาบน้ำอีกแล้ว ต้องไปอยู่เหนือลมทางนู้นครับ ทางนี้ไม่ได้ ฝุ่นฟุ้งเลย ไอ้ตรงนั้นที่เสียศูนย์มขุดนั่นเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ครับหลังสระตรงนี้นะตอนนั้นมอตาลอะไรก็มาวิ่งด้วยนะ แต่มุมมองรถใหญ่จะเห็นดีนะครับเห็นข้างหน้าหมดเลย ถ้ามีหญ้าตรงไหนหญ้านี่ก็ น่าจะเห็นตออยู่นะ เพราะตัวคนขับจะอยู่ข้างหน้าเลยครับ อยู่ตรงปากเลย เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ